สวัสดีทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์แก่นแท้แคลคูลัสครับเป็นซีรีส์ที่ผมจะรวบรวมคำอธิบายทุกอย่างมาอยู่ในที่เดียวว่าจริงๆแล้วแก่นแท้ที่อยู่เบื้องหลังของวิชาแคลคูลัสเนี่ยมันคืออะไรครับเพราะว่าหลายหลายคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าแคลคูลัสมันเป็นเรื่องที่ต้องท่องจําสูตรที่มีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดทั้งสูตรการดิฟฟังก์ชันสูตรดิฟผลคูณ กฎลูกโซ่ทฤษฎีบทมูลฐานของแคลคูลัสอนุกรมเทเลอร์อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะยุ่ยแยะเต็มไปหมดเลยครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าเป้าหมายของซีรีส์แกนแท้แคลคูลัสเนี่ยก็คือเราอยากจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเราคุณทุกคนที่กำลังรับชมกันอยู่เนี่ยแหละก็สามารถเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นแคลคูลัสขึ้นมาได้เองครับใช่แล้วครับคุณที่กำลังฟังอยู่เนี่ยแหละไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ พราะเดี๋ยวเราจะไล่พูดถึงไปทีละหัวข้ออย่างละเอียดค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละสเต็ปว่าที่มาที่ไปและความหมายที่แท้จริงของมันคืออะไรด้วยการอารูปภาพและแอนิเมชั่นเข้ามาช่วยในการอธิบายครับ ซึ่งผมหวังนะครับว่าหลังจากที่จบคลิปเนี้เราบางคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเกิดขึ้นมาเป็นนักคิดสมัยก่อนที่เขาจะมีแคลคูลัสใช้กันเนี่ยถ้าเกิดเราเข็นสมองให้เวลากับมันสักนิดหนึง่งบวกกับอาจจะโชคดีนิดนึงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับที่เราจะสามารถคิดทฤษฎีคิดสูตรพวกนี้ออกมาได้เองครับ อย่างเช่นตัวอย่างในคลิปนี้นะครับผมจะลองแสดงให้ดูว่าเราอาจจะสามารถคิดสูตรการหาพื้นที่วงกลมขึ้นมาได้เองได้ยังไงไอ้สูตรา i r กํลังสอนั่นแหละครับเราจะมาดูกันว่าถ้าเกิดเราตั้งคําถามดีๆแล้วก็ใช้ความคิดไล่ตามหลักเหตุผลไปเรื่อยๆนะครับในระหว่างทางเราก็อาจจะได้ค้นพบก,กับเรื่องการ f i f r e r t i a t e หรือว่าการอินทิเกรตขึ้นมาได้เองก็เป็นได้ครับ มาลองดูไปพร้อมกันนะครับเราจะเริ่มที่วงกลมที่สมมติว่ามันมีรัศมี3หน่วยนะครับแล้วเราอาจจะพยายามหาพื้นที่ของมันด้วยการหั่นมันออกมาเป็นพื้นที่ย่อยๆหลายๆชิ้นครับ แล้วก็ลองหาวิธีตัดวิธีจัดเรียงมันออกมาเหล,หลายๆแบบเผื่อว่ามันจะหาพื้นที่ได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งวิธีทำเนี่ยมันก็มีอยู่เยอะแยะจนนับไม่ถ้วนครับแล้วแต่ละวิธีมันก็จะมีจุดที่น่าสนใจแตกต่างกันออกไปแต่ว่าบางคนก็อาจจะลองหั่นวงกลมออกมาเป็นวงแหวนหลายๆวงครับ อันนี้ผมคิดว่ามันดูดีมีหวังมากๆครับเพราะว่าเราหันมันตามแนวสมมาตรของวงกลมและปัญหาทางคณิตศาสตร์ลหลายๆข้อเนี่ยมันก็มักจะง่ายขึ้นถ้าเกิดเราเดินไปตามความสมมาตรของมันครับโอเคพอเราหันมันออกมาเสร็จนะครับไอเดียเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราหาพื้นที่ของวงแหวนย่อยๆแต่ละวงเสร็จแล้วก็จับมาันาบวกกันให้หมดเนี่ยเราก็ควรจะได้คําตอบออกมาเป็นพื้นที่ของวงกลมทั้งวงใช่ไหมครับอืม แต่ว่าปัญหาก็คือเราไม่รู้วิธีการหาพื้นที่ของวงแหวนครับเพราะงั้นเราก็เลยจะลองคลี่วงแหวนอันเนี้ยออกมาเป็นแถบยาวๆตรงๆครับซึ่งถ้าเกิดเราคิดดูดีๆเนี่ยด้านยาวของแถบนี้ทั้ง2ด้านมันจะยาวไม่เท่ากันใช่ไหมครับเพราะว่าวงแหวนด้านนอกมันจะยาวกว่าด้านในอยู่นิดนึงแต่ว่าตอนเนี้ยเราอย่าเพิ่งไปคิดมากครับเราจะบอกว่าแถบนี้มันประมาณๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปก่อนครับ โดยที่พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านเนี่ยก็ง่ายๆกว้างกุญยาวครับโดยที่ความยาวของแถบนี้มันก็คือเส้นรอบวงของวงแหวนยาว2พาย R าตามนิยามของค่าพายครับแล้วไอความกว้างของแถบเนี่ยมันควรจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับอันเนี้ยเรายังบอกชัดๆไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะมันจะขึ้นอยู่กับว่าตอนแรกอ่ะเราเลือกหันวงกลมออกมาเป็นวงแหวนที่หนาแค่ไหนใช่ไหมครับ เพราะงั้นเราก็เลยจะตั้งชื่อให้กับความหนาอันนี้ว่า dr ไปก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราจะตั้งชื่ออะไรให้มันก็ได้แหละครับแต่ว่าเราเลือกใช้ชื่อนี้ตามที่ชาวแคลคูลัสเขาชอบใช้กันครับโดยที่ความหนา dr เนี่ยมันก็อาจจะมีค่าเป็น0.1หรือว่า0.01อะไรก็ได้ตามใจเราเลยครับ เพราะงั้นสรุปนะครับว่าพื้นที่แบบประมาณๆของวงแหวนหลังจากที่เราคลี่มันออกมาเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ2พ R คูณ DR รครับซึ่งที่เราบอกว่าประมาณๆเนี่ยก็เพราะว่ารูปนี้มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าจริงๆครับแต่ว่าเราสังเกตนะครับว่ายิ่งเราเลือกความหนาดีให้มันบางขึ้นเนี่ยแถบสี่เหลี่ยมอันนี้มันก็จะยิ่งใกล้เคียงความเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามากขึ้นเรื่อยๆทําให้การประมาณของเรามันแม่นยําขึ้นเรื่อยๆครับ โอเคตอนนี้เรารู้พื้นที่ของวงแหวนทุกวงแบบประมาณๆแ,แล้วเราก็เลยจะลองจับมาันาบวกกันให้หมดเพื่อหาพื้นที่ของวงกลมครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับคือตัดแบ่งวงกลมออกมาเป็นวงแหวนเยอะๆที่แต่ละอันก็จะมีพื้นที่เท่ากับ2 π r พายคูณ dR เมื่อ R เป็นรัศมีภายในของวงแหวนมีค่าไล่ไปตั้งแต่ศูนสำหรับวงแหวนอันที่เล็กที่สุดไปจนถึงเกือบเกือบ3าสำหรับวงแหวนอันที่ใหญ่ที่สุดครับ โดยที่สังเกตนะครับว่าส่วนต่างของรัศมีของวงแหวนแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ dr ซึ่งก็คือความหนาที่เราเลือกให้กับวงแหวนแต่ละอันอย่างเช่น0.1อะไรอย่างนี้ครับ ต่อมาสเต็ปสุดท้ายนะครับก็คือเราจะคลี่วงแหวนแต่ละอันเสร็จแล้วก็เอามานวังเรียงกันตามแกนนอนครับอย่าลืมนะครับว่าวงแหวนแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีความหนา dr เท่ากันหมดเลยมันก็เลยจะเรียงตัวกันได้พอดีแบบนี้เลยครับ โดยที่ความสูงของแต่ละแท่งเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของแท่งนั้นๆอย่างเช่นแท่งนี้มันจะวางอยู่ตรงค่า r เท่ากับ0.6ก็แปลว่าเดิมทีแล้วมันมีรัศมีภายในเท่ากับ0.6แล้วพอเราคลี่มันออกมาก็จะได้ความสูงเป็น2พายคูณ0.6เท่ากับเส้นรอบวงของมันครับ โอเคเราจะหดแกนตั้งลงมาเพื่อที่เราจะได้เห็นรูปแบบเต็มๆนะครับซึ่งจากภาพนี้เนี่ยมันก็จะทําให้เราเห็นครับว่าถ้าเกิดเราวาดเส้นตรงที่แทนสมการ2องพอแปะลงไปเนี่ยเราก็จะได้เส้นตรงที่ไปแตะกับมุมของแท่งสี่เหลี่ยมแต่ละอันพอดีเป๊ะเลยครับ แล้วเราก็จะอย่างไม่ลืมนะครับว่าแท่งสี่เหลี่ยมแต่ละอันมันก็เป็นแค่การประมาณของพื้นที่ที่แท้จริงของวงแหวนด้วยการประมาณที่ว่าเนี่ยมันก็จะผิดพลาดน้อยลงเรื่อยๆถ้าเกิดเราเลือกใช้ค่า dr ที่หนาน้อยลงครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราหันวงแหวนให้มันบางขึ้นเนี่ยมันก็จะแปลว่าเราจะต้องใช้จํานวนวงแหวนซึ่งมันก็เท่ากับจํานวนแท่งสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นจํานวนมากขึ้นครับซึ่งถ้าเกิดเรานึกภาพนะครับว่าเราจะต้องมานั่งคิดหาพื้นที่สี่เหลี่ยมเล็กๆแต่ละอันเสร็จแล้วถึงค่อยเอามาบ,บวกกันให้หมดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเหนื่อยแน่นอนครับเพราะเราจะต้องบวกเลขกันเป็นร้อยเป็นพันตัวเลยแต่ว่าสังเกตนะครับว่ายิ่ง dr มีค่าน้อยหรือก็คือ ยิ่งเราหันวงกลมแบบละเอียดมากขึ้นเนี่ยพื้นที่รวมของแท่งสี่เหลี่ยมทั้งหมดมันก็จะเริ่มเข้าใกล้พื้นที่ที่อยู่ใต้เส้นตรงครับซึ่งพื้นที่ใต้เส้นตรงที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นแค่พื้นที่สามเหลี่ยมใช่ไหมครับเศษหนึ่งส่วนสคูณฐานยาว3หน่วยแล้วก็คูณสูงยาว2อพายคูณสหน่วยได้ออกมาเป็นพายคูณด้วยสยกกำลังสองครับ หรือว่าถ้าเกิดรัศมีของวงกลมของเราตอนแรกมันไม่ใช่3หน่วยนะครับคือมันอาจจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้นั่นแหละผมขอเรียกมันว่า R ใหญ่นะครับเราก็จะได้ว่าพื้นที่ของวงกลมใดๆจะมีค่าเท่ากับพายอยกกำลังสองเป็นอันสรุปจบที่มาที่ไปของสูตรพื้นที่วงกลมครับ ซึ่งผมคิดว่าทุกคนที่รับฟังที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยก็น่าจะเห็นตรงกันครับวพาการใหาเหตุผลทีละสเต็ปไล่มาจนถึงข้อสรุปที่เราอยากได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่สวยงามมากๆครับ แต่ว่าถ้าเราเป็นพวกชอบคิดลึกแบบนักคณิตศาสตร์นะครับเราจะยังไม่พอใจกับการที่เราแก้โจทย์ได้แค่ข้อเดียวครับแต่เราจะพยายามมองลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อหารูปทั่วไปที่จะเอามาแก้ปัญหาข้ออื่นได้ด้วยครับเพราะงั้นเราจะลองย้อนกลับมาดูกันนะครับว่าทำไมวิธีที่เราใช้หาพื้นที่วงกลมเมื่อกี้มันถึงเวิร์กครับ สเต็ปที่สําคัญที่สุดของสิ่งที่เราทําเมื่อกี้เนี่ยก็คือสเต็ปที่เราอ้างว่าการประมาณของเรามันจะแม่นยําขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นคําตอบที่แท้จริงครับเพราะว่าการห้าเหตุผลแบบนี้มันก็คือแก่นแท้คือแกนสารที่แท้จริงของแก้วคูลัสเลยครับก็คือถ้าเกิดเราเจอปัญหายากๆที่เราแก้ตรงๆไม่ได้เนี่ยเราก็จะประมาณค่าคําตอบนั้นด้วยผลบวกของชิ้นส่วนยอ่อยๆจํานวนเยอะๆครับก็คือแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ ประมาณ 2πr dr เมื่อ r เกิดรัศมีภายในของวงแหวนที่มีค่าไล่ไปตั้งแต่0จนถึงเกือบๆ3และ dr เนี่ยก็จะแทนความหนาของวงแหวนที่เราเลือกได้เองครับซึ่งตรงนี้มันก็จะมีประเด็นสำคัญอยู่ 2, 2> ข้อด้วยกันครับ <Another one> ก็คือสังเกตนะครับว่า dr นอกจากก็มันจะเป็นตัวประกอบร่วมของทุกเทอมในผลบวกแล้วเนี่ยมันก็จะยังเป็นความต่างของรัศมีของวงแหวนย่อยแต่ละวงด้วยครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือยิ่งเราเลือกดีให้บางเท่าไหร่การประมาณของเราก็จะยิ่งแม่นยำขึ้นเท่านั้นครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนมุมมองจากการหาผลบวกของวงแหวนมาเป็นการหาผลบวกของแท่งสี่เหลี่ยมที่เรียงตัวกันอยู่ใต้เส้นตรง2องพายอเนี่ยเราก็จะเห็นกันได้ชัดๆเลยครับผมจะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่ายิ่งความหนาดีมีค่าน้อยเท่าไหร่ผลบวกพื้นที่ของแท่งสี่เหลี่ยมมันก็จะยิ่งเข้าใกล้พื้นที่ใต้กราฟครับ เพราะฉะนั้นจากเหตุผลแบบนี้เนี่ยเราก็เลยสามารถสรุปได้นะครับว่าเราสามารถเอาพื้นที่ใต้กราฟย้อนกลับไปเป็นคําตอบของปัญหาที่เราถามตอนแรกได้และพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยมันก็จะเป็นคําตอบที่ถูกต้องเป๊ะๆไม่มีการประมาณหลงเหลืออยู่แล้วครับ ในทางปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นในวิชาคณิตศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์ขแขนงไหนก็ได้นะครับเราก็มักจะใช้เทคนิคแบบนี้แหละในการแก้ปัญหายากๆครับคือเราจะแตกมันลงมาเป็นปัญหาย่อยๆที่เราแก้ได้ง่ายกว่าอย่างเช่นถ้าเกิดเราอยากรู้ระยะทางรวมที่รถวิ่งได้จากความเร็วของมันในแต่ละช่วงขณะเวลาเนี่ยเราก็อาจจะ ตัดแบ่งเวลาออกมาเป็นช่วงสั้นๆแต่ละช่วงนานดีทีเสร็จแล้วถ้าเกิดเราเอาความเร็วณนะตอนนั้นไปคูณกับดีทีเนี่ยเราก็จะได้ออกมาเป็นระยะทางย่อยๆที่รถวิ่งไปได้ในแต่ละช่วงเวลาสั้นๆครับ ไว้เดียวเราจะได้กลับมาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันอีกทีในตอนตัดๆไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเอาแบบเข้าวๆไปก่อนครับก็คือการแก้ปัญหาทํานองนี้จริงๆแล้วมันก็คือการหาพื้นที่ใต้กราฟอย่างที่เราเพิ่งทําไปตอนที่เราหาพื้นที่วงกลมนั่นแหละครับเพราะว่าการประมาณค่าคําตอบด้วยการหาผลบวกของชิ้นส่วนเล็กๆไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เล็กๆจากส่วนของวงกลมหรือว่าระยะทางเล็กๆจากการเคลื่อนที่ทั้งหมดของรถก็ตามเนี่ย มันมีค่าเท่ากับการหาพื้นที่ของแท่งสี่เหลี่ยมเยอะๆที่วางเรียงกันครับซึ่งอีกทีนะครับความละเอียดของชิ้นส่วนย่อยๆมันก็จะทําให้การประมาณมันแม่นยําขึ้นจนกลายเป็นพื้นที่ใต้กราฟครับหรือก็คือแปลไทยเป็นไทยอีกทีหนึ่งนะครับเราจะสามารถแก้ปัญหาที่เราสนใจตอนแรกได้ด้วยการหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งของสมการอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดเรื่องพวกนี้มันฟังดูแล้วยังงงๆยังไม่ชัดขนาดนั้นน่ะก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้วนกลับมาพูดถึงเรื่องนี้กันอีกทีในตอนถัดไปครับแต่ว่าตอนนี้เราในฐานะนักคณิตศาสตร์มือสมัครเล่นนะครับเราเพิ่งจะได้ค้นพบวิธีการแก้ปัญหาแบบใหม่ด้วยการแปลงตัวปัญหาให้กลายเป็นการหาพื้นที่ใต้กราฟครับ ซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะเริ่มคิดไปต่อแล้วครับว่าเราจะหาพื้นที่ใต้กราฟแบบอื่นๆออกมาได้ยังไงเพราะว่าตอนที่เราหาพื้นที่วงกลมเมื่อกี้เราโชคดีครับที่พื้นที่ใต้กราฟมันบังเอิญออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมพอดีแต่ว่าถ้าเกิดกราฟมันไม่ใช่เส้นตรงอย่างกราฟาราโบลา x กำลังสองล่ะถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะหาพื้นที่ใต้ใตกราฟออกมาได้ยังไง สมมุติถ้าเป็นพื้นที่ใต้กราฟที่ไล่หมายตั้งแต่จุด x เท่ 0, ากับไล่ไปจนถึง x เท่ากัก็แล้วกันครับ อันเนี้ยมันยากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยใช่ไหมครับเพราะมันไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมตรงๆอย่างที่เราทําเมื่อกี้แล้วแต่ว่าตอนนี้ลองคิดตามผมมานะครับคือผมจะลองเปลี่ยนคําถามให้กลายเป็นจงหาฟังก์ชัน A ที่รับอินพุตเป็นตัวเลข X สักค่าหนึ่งที่จะให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นพื้นที่ใต้กราฟฟลาบลาในช่วงระหว่าง0ไปจนถึง x ครับ มาจ,จะฟังดูแล้วแปลกๆไม่รู้ว่าทำไปทำไมนะครับแต่ว่าในทางแคลคูลัสเนี่ยเขาจะมีคำศัพท์ที่เอาไปเรียกฟังก์ชัน A แบบเนี้ยว่าอินทิกรัลหรือว่าปริพันธ์ของฟังก์ชัน x กําลังสองครับซึ่งมันก็เป็นแค่ฟังก์ชันที่เอาไว้หาพื้นที่ใต้กราฟของอีกฟังก์ชันหนึงแค่นั้นเองครับ ซึ่งในตอนนี้เราจะยังไม่รู้นะครับว่า A มีหน้าตาแบบไหนหรือว่าเราจะคำนวณมันออกมาได้ยังไงซึ่งก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันครับ แต่ว่าเราจะต้องไม่ลืมนะครับว่าสาเหตุที่เราแค่ที่เราสนใจจะแก้ปัญหาแบบนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเราอยากจะแก้โจทย์ยากๆเท่ๆไปอย่างนั้นเองครับแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าปัญหาในโลกความเป็นจริงหลายอย่างมากๆเนี่ยมันสามารถถูกแก้ได้โดยการประมาณเป็นผลบวกของชิ้นส่วนย่ยอยๆซึ่งเราบอกว่ามันมีค่าเท่ากับการหาพื้นที่ใต้กราฟครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะว่ากันตามตรงนะครับปัญหากาันหาพื้นที่ใต้กราฟหรือก็คือการหาอินทิกรัลเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยครับคือนักคณิตศาสตร์สมัยก่อนเนี่ยเขาพยายามกันอยู่นานมากกว่าเขาจะตีโจทย์ข้อนี้แตกครับ แต่ว่าเทคนิคนะครับในการแก้ปัญหาแบบนี้ไม่ใช่แค่ข้อนี้ข้อเดียวนะครับก็คือเราอย่าไปดื้อหัวชนฝาพยายามจะรีบหาคำตอบแบบรวดเดียวจบครับแต่ว่าเราควรจะเริ่มจากการลองเล่นลองทำความคุ้นเคยกับตัวปัญหาไปก่อนครับเมื่อกับที่เมื่อกี้เราลองเล่นลองหันวงกลมไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราก็อาจจะลองมองหาความสัมพันธ์ระหว่างฟังก์ชันของเส้นโคง้งซึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือ x กำลังสองกับฟังก์ชัน A ที่เป็นตัวบอกพื้นที่ใต้เส้นโค้งครับ ถ้าเกิดเราโชคดีหน่อยเนี่ยเราก็อาจจะมองเห็นครับว่าถ้าเกิดเราขยเิบเปลี่ยนค่าของ x เพิ่มขึ้นมานิดนึงเรียกว่า dx นะครับมันก็จะทําให้พื้นที่ใต้กราฟมันเพิ่มขึ้นมาตามไปด้วยโดยที่เราจะเรียกไอพื้นที่เล็กๆที่มันขยายเพิ่มขึ้นมาเนี่ยว่า da ครับเสร็จแล้วเราก็ทําเหมือนเดิมครับคือเราจะประมาณขนาดของชิ้นส่วน da ด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่สูง x กำลังสองแล้วก็กว้าง dx ครับ ซึ่งยิ่งความกว้างหรือความหนาหรือว่าขนาดของการเขยืบของเรามันเล็กแค่ไหนเนี่ยไอแท่งผอมๆอ,อันนี้มันก็จะยิ่งดูเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าจริงๆครับ ซึ่งจุดเนี้ยมันก็จะชี้ให้เราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างฟังก์ชัน A กับเส้นโค้ง x กำลังสองครับเพราะว่าพื้นที่ของแท่งผอมๆ da มันก็จะมีค่าเท่ากับประมาณ x กำลังสองคูณ dx เมื่อ x เป็นค่าดั้งเดิมตอนก่อนที่เราจะขยบบใช่ไหมครับแล้วเราจัดรูปใหม่นะครับเราก็จะได้ว่า da หารด้วย dx ซึ่งมันก็คืออัตราส่วนระหว่างการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของค่า x เนี่ยมันจะมีค่า เท่ากับประมาณ x กำลังสองณตำแหน่งนั้นๆครับ มาถึงตรงนี้เราแพร่มกันมาตั้งนานแต่ว่าเราก็ยังตอบไม่ได้นะครับว่าไอ้ฟังก์ชันลึกลับ A เนี่ยมันมีหน้าตายังไงแต่ว่าตอนนี้เราสามารถระบุคุณสมบัติของมันออกมาได้แล้วอย่างหนึ่งครับว่าถ้าเกิดเราพิจารณาที่จุด2จุดที่อยู่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับสมมติว่า3กับ3.001แล้วลองคำนวณออกมาครับว่าเอาพุตของฟังก์ชัน A บน2จุดเนี้ยมันมีค่าแตกต่างกันเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราก็เอาทั้งก้อนนี้มาหารด้วยผลต่างของ Input ที่เราใส่เข้าไปซึ่งในเคสเนี้ยก็คือ0.01 0 00ครับซึ่งต่อมาเรารู้จากคุณสมบัติที่เราคิดออกมาเมื่อกี้นะครับว่าอัตราส่วนอันเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับประมาณค่า x เริ่มต้นยกกำลังสองซึ่งก็คือ3ยกกำลังสองครับ แต่ว่าที่เด็ดเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ครับเพราะว่าความสัมพันธ์อันเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นจริงเฉพาะแค่ที่จุด x ทะกลมครับเพราะว่าต่อให้เราจะเลื่อนไปที่จุดอื่นอย่างจุด x ทะกสอหรือว่าจริงๆแล้วจะจุดไหนก็ได้เนี่ยนะครับคุณสมบัติข้อนี้ของฟังก์ชันลึกลับ a มันก็จะยังเป็นจริงอยู่เสมอครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราคิดไปต่อนะครับหลักการทั้งหมดที่เราว่าไปเมื่อกี้มันจะสามารถเอาไปปรับใช้กับเส้นโค้งอะไรก็ได้ครับไม่ได้จําเป็นจะต้องเป็นเส้นโค้งพาราโบลา x กําลังสองแค่อย่างเดียวคือถ้าเกิดเราบอกว่า A เ,เป็นฟังก์ชันที่บอกพื้นที่ใต้เส้นโค้งสักเส้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้ได้ทันทีเลยครับว่าอัตราส่วนระหว่างพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมาหารด้วยระยะทางที่เราขยับไปเนี่ยมันจะมีค่า ่ากับประมาณความสูงของเส้นกราฟก่อนที่เราจะเขยบครับซึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ dx ที่มีขนาดเล็กมันก็จะช่วยเพิ่มความแม่นยำของการประมาณนี้ครับ ในภาษาแคลคูลัสนะครับไอสิ่งที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ยมันก็คือนิยามของ derivative หรือว่าอนุพันธ์ที่เป็นคอนเซปต์หลักอีกข้อหนึ่งของวิชาแคลคูลัสครับคือมันก็คือค่าของอัตราส่วน d a หารด้วย d x ที่เราคิดออกมาเมื่อกี้นั่นแหละเมื่อค่าของ d x มันเล็กมากๆจนเกือบจะเป็นศูนย์ครับ เมื่อเดี๋ยวในตอนถัดๆไปเนี่ยเราก็จะกลับมาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าแบบคร่าวๆนะครับก็คือเดร i ว a t ทีฟเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเราครับว่าฟังก์ชันนั้นๆมันไวต่อสิ่งกระตุ้นต่อค่าของอินพุตที่เปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนครับซึ่งในตอนถัดๆไปเราก็จะได้เห็นครับว่าจริงๆแล้วเรามีวิธีวาดภาพแสดงเดร i ว a t ทีฟออกมาให้เห็นกันได้หลายวิธีมากๆไม่ใช่แค่ความชันของเส้นสัมผัสส่วนโค้งแค่อย่างเดียวครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้องไม่ลืมนะครับว่าสาเหตุที่เรามาพูดถึงเรื่อง Derivative ตั้งแต่แรกเนี่ยก็เพราะว่าเราจะเอาเรื่องนี้มาช่วยแก้ปัญหาอย่างเช่นที่เราพูดถึงกันในวันนี้ก็คือใช้ในการหา i n t i g r a l ซึ่งมันก็คือการหาพื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชันอะไรสักอย่างหนึ่งครับ โดยที่ไอเดียเนี่ยนะครับก็คือถ้าเกิดเราเก่งเรื่องการคำนวณหาเดร i ว a t i ฟ e เนี่ยเราก็จะสามารถเอาทักษะที่ว่ามาช่วยในการคำนวณหาฟังก์ชันลึกลับ A ได้ครับเพราะว่าต่อให้เราจะไม่รู้ว่า A มีหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้ว่า Derivative ของมันจะมีค่าเป็น X กลังสองเนี่ยเราก็จะสามารถใช้วิธีคิดย้อนกลับเพื่อหาหน้าตาที่แท้จริงของฟังก์ชัน a ออกมาได้ครับ ซึ่งไอาการแปลงย้อนกลับไปกลับมาระหว่าง Integral กับ Derivative ที่เราบอกว่า Derivative ของพื้นที่ใต้เส้นโคง้งมันจะย้อนกลับมาเป็นฟังก์ชันของเส้นโค้งเส้นนั้นที่เราใช้เนี่ยมันจะมีชื่อเรียกอยู่ว่าทฤษฎีบทมูลฐานของแคลคูลัสหรือว่า Fundamental Theorem of Calculus ครับเป็นทฤษฎีบทที่ผูกเอาสองเสาหลักของวิชาแคลคูลัสซึ่งก็คืออินทิกรักับเดรีเวทีฟเนี่ยเข้าด้วยกันด้วกาแสดงให้เราดู ครับว่า2อ,อย่างนี้ยจริงๆแล้วมันคือส่วนกลับของกันและกันครับ เรื่องทั้งหมดที่เราว่ากันไปในวันนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นแค่ตัวอย่างให้เราได้ลองลิ้มรสชาติของแคลคูลัสครับเพราะว่าเดี๋ยวในตอนถัดไปของแก่นแท้แคลคูลัสเนี่ยเราก็จะมาลงรายละเอียดกันไปต่อทั้งในเรื่องเดร v ว t i ีฟเรื่องอินทิกรัลแล้วก็เรื่องอื่นอีกหลายเรื่องเลยครับรอติดตามชมกันต่อไปนะครับแต่ว่ามาถึงตรงเนี้ยผมอยากให้ทุกคนมีความรู้สึกครับว่าเรา ทุกคนที่กำลังรับชมกันอยู่เนี่ยแหละครับก็สามารถคิดค้นแคลคูลัสขึ้นมาได้เองครับคือถ้าเกิดเราเข็นสมองใช้เวลากับมันตั้งคำถามไม่ถูกวาดรูปให้สวยแล้วก็อาจจะบวกกับโชคดีนิดหน่อยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเราก็ได้ครับที่เป็นคนค้นพบสูตรค้นพบทฤษฎีพวกนี้ขึ้นมาได้เป็นคนแรกด้วยสมองด้วยความคิดของตัวเราเองเนี่ยแหละครับ แต่ว่าถ้าคนไหนสนใจอยากจะฟังต่อไปในเชิงประวัติศาสตร์ว่าในสมัยก่อนนักณิาสตร์เขาคิดอะไรกันอยู่ถึงได้มาจบลงที่การคิดค้นแคลคูลัสเนี่ยก็สามารถรับชมควบคู่กันไปได้ในซีรีส์ประวัติศาสตร์ของแคลคูลัสเลยครับไว้เจอกันครับ สุดท้ายผมขอขอบคุณเอมเบอร์ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่องแมทเล่าให้ฟังครับโดยเฉพาะคุณเดฟบาฮาคุณฮานานะคุณทายาทคุณสอาโรดคุณสแตมพีพีพีคุณดาร์คสไลเวอร์คุณกล้านรงค์คุณภาคคุณคลิบบูมคุณ n อนเอลคุณตูนเอคุณรักนาทีคุณพี่ภูมิเดเบนคุณบุกกี้คุณจ็อบพีคุณวรรัตคุณซูเปอร์เบิร์ดคุณวีบุญเสนาคุณปุณวิทย์คุณรีเมเกอร์คุณกระจอนเทพคุณทราฟิกแจมครักบา